ยางขึ้นไปสั้นถึงไปเบื่องว่าจะเป็นอะไรทางใน,นเดี๋ยวจะลองขึ้นไปอีกสันสีเราขึ้นไปสั้นทีห่าสวัสดีทุกคนตอนนี้ปตบินอยู่ที่ทางเข้าไปวัดปลาพนเผาเมืองหลวงพ,พระบางแขวงหลวงพระบางเนาะวัดปลาพนเผานี้ก็จะเป็นวัดทีตั้งอยูเทิงภูอยู่ใกล้กับตัวเมืองหลวงพระบางเนาะ ยู่ด้านในนี่จะมีพระาธาตุนะสามารถขึ้นไปพระาธาตุแล้วก็เบิงวิวตัวเมืองหลวงเขาบางได้เห็นเป็นบางส่วนนะทุกคนวัดแห่งนี้ปารดินก็ไม่ได้มาโดนโดนเราเนาะเมื่อก่อนวัดเปลพานี่จะเป็นวัดไว้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานีอย่างประมาณนั้นเนาะเราจะพาเข้าไปเที่ยวชมเบงวัดแห่งนี้เนาะจะเป็นวัดใหญ่ๆเดี๋ยวจะเป็นจันทร์นั่นไปเข้าไปเบิงด้านในกันเลยเนาะ วัดก็จะมีต้นไม้หลายๆเนาะเป็นปลาเลยแล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นไม้เพ่นจะมีคำคมมีคำสอนติดอยู่ตามต้นไม้ได้ดไปจอ,อดรถัน่จอดนี้ะทีวะในวัดนี้จะกว้าง แ้วก็ดังที่ประเด็ดนในว่ามาเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นจะมีคําสอนมอีจะว่าจะอะไรเป็นคําภาษาบาลีแล้วก็มีคาแปลเป็นภาษาลาวนําอยู่ที่ต้นไม้แต่ละต้นนะแถวนี้อจจะเป็นกุติเป็นอย่างบอนคูบา,าจารย์เพื่อนอาศัยอยู่นะยาวลงไปทางลุมพุนก็ยังจะมีหอมีมอย่างลงไปทางพุมพุนนะวัดนี้ก็จะอยู่ทางภูนกว้างเลยลก็จะมีอ่า เป็นพระาธาตุจิเทิงพุณธเดี๋ยวประดินจะพายางขึ้นไปเบืองพระาธาตุถ้าเพิ่นเปิดแล้วเดี๋ยวจะพาย่างขึ้นไปซันเทิงไปเบื้องวัดที่เห็นตัววิ่าที่เห็นวิวตัวเมืองหลวงพระบางบ่หนะ่ถ้าจะเว่าถึงวัดที่อยู่ในหลวงพระบางนี่วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างเลยเนื่องจากว่าในหลวงพระบางนั้นมีพื้นที่แคบนะวัดที่อยู่ตามในตัวเมืองจะเป็นวัดที่มีพื้นที่บ่ได้กว้างนะ วัดนี้ก็เป็นวัดที่มาบุกเบิกใหม่เนาะถ้าจะเทียบใซ่วัดที่อยู่แถวตัวเมืองลรงพยาบางนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดเกา่าวัดแก,ดก่แล้วก็มีมาแต่ดนแล้วก็จะเป็นวัดบบมีพื้นที่กว้างใหญ่ปานหแต่ว่าวัดท่นี้ก็เิ่นก็มาบุเบิกถือว่าใหม่ซะนะเนาะแต่ก็ไ่ได้ใหม่อันนั้นถึงขนาดว่ามาสร้างใหม่เลยสร้างมาดนและแต่ว่าก็ไ่ได้เป็นวัดที่เกา่า,านะพระธาตุนี่ก็น่าจะสร้างมา หลายปีแล้วเดียวาไปเบิงเอาเป็นสร้างปีใดนะก็เป็นวัดที่อยู่จอมภูนะแต่เ็เป็นภูไม่ได้สูงรายเปนใดแต่ก็เป็นเนินภูมาแล้วก็พื้นที่ที่เทิงภูนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของวัดหมดเลยถ้าเขาขึ้นไปอยู่อันพระธาตุภูสีเนาะเลียวมากก็จะเห็นพระธาตุยูววัดแห่งนี้เด่นสง่าอยู่เลยแหละเกว่าจากว่าเป็นพระธาตุทีไงแล้วก็มีสีเหลืองอมลาม เดี๋ยวจะพาเบงพระทาตุเนาะง่ายๆแบบนี้เลยเ,เดี๋ยวประด,ดินจะพายางรออ้อมเึงพระธาตนี่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะพายางเข้าไปด้านในแล้วก็จะพายางขึ้นไปสั้นถึงไปเบงว่าจะเป็นอะไรทางไใน,น หายางอ้อมกันนอกนี่ก่อนงามเลยไดยว่ดได้มาโดนโดนละลายปีละว,วันนี้ฮันจะเป็นจอมภูเนาะจอมภูแล้วเพิ่นก็็ะเป็นวงมนแบบนี้แล้วก็สร้างเป็นพระธาตแบบนี้ขึ้นมาจะว่าเป็นพระธาตุกับว,วา่าแมนจะว่าเป็นแบบ เป็นซีมก็แม่นะจะมีอยู่หลายสั้นไปเลยอ๋อแต่ละจ็ดแต่ละมุมก็เปนจะเฮ็ดคือกัน,แบบน ทีกล่องยี่เชิงพุนเป็นหอบกล่องได้แล้วก็ลงไปนี่จะเป็นน้ำคานเนาะเป็นน้ำคานไหลลงไปแถวน,นี้ก็จะเป็นตัวเมืองหลวงขหวัา,างแลวันนี้ก็จะเป็นสนามบินสนามบินสายนานกลหลวงขาวบางอยากจะเข้าไปท่านหน ึ้นไปสั้นเทิงก็ได้ว่ากนาในวัดนี้มันจะ,ะเปิดตอนเช้า8ปดโมงหาสิโมงเนาะแ็็จะมีปิดตอนสวยแล้วก็เปิดอีกตอนแรง13บสามโมงสาิบหาสิโมงสามสินก็จะเปิดอันนี้คือด้านในสั้นที่หนึ่งงามงา,มงามเลยเดี๋ยวปรื้อขออนุญาตกลับพระ ตอนนี้ก็กลาบพระแล,แล้วนะเดี๋ยวจะพายางขึ้นไปเบิงสั้นถึงยู่ที่ฝาผนังยู่วัดนี้ก็จะมีฮูบเต้นที่เป็นเรื่องราวต่างๆนะมีทั้งฮุบที่เกี่ยวกับนรกสวรรค์เนี่ยนี่ประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าบอรประวัติความเป็นมาของพระองค์สำคัญ ในพระพุทธศาสนาต่างๆอย่างนีนะิะแต่ละาศาตรของพระพุทธเจ้าของเรานะั้นจะมีหกเตีตามแบบนี้มันจะใจว่าขึ้นทางใดน่าจะขึ้นทางใดาาก,งก็ได้นะจะ้ึ้นไปบสั้นสองอน,นี้จะเป็นสั้นสองนะ เราจะพาไปดงว,วัดทางนี้กันนี่ก็จะเป็นวัดที่ปรดตานีงางขึ้นมานะ ทา่นี้ก็จะเป็นทางเบื้องเอาไปทางคิวรถสายเหนือทางสนามบินดูหาัาบางไปยือีกเบื้องหนึ่งเบื้องเห็นวิวอย่่หละชั้นสองนะชั้นสอง เดี๋ยวจะลองขึ้นไปสั้นเทิงขึ้นมองบิหนาจะขึ้นไปสั้นสาม สา่งขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้จะบ่มีบอลให้เวาเบิรงวิวสั้นๆเนะาะจะมีพระเดี๋ยวเราเดินก่อนเนี่ยกราบห้ากันเด้อ่าบอลนี้นจะเป็นสั้นสามเนาะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปสั้นสีลองเบิรงนี่ก็ครูบาอาจารย์นะ6แกมอยู่สันนี่ฮันจะมีพระธาตุเจดีย์ต่างๆเนาะอันนี้จะเป็นพระธาตุ ฐมมาเจดีเนาะตั้งอยู่จีนขรปฐมประเทศไทยก็จะมีอยู่นี่อันนี้จะอยู่ประเทศอินเดียเนาะอันนี้จะเป็นภาษาลาวแบบนั่นเลยอินเดียจะเขียนแบบนี้เนาะตัวนี้จะแทนเป็นตัวยอยอยุงนะอินเดีย เดี๋ยวจะย่างขึ้นไปสั้นสีลองเบิงอยู่ประเทศพมาไป ทีสันสีก็มีหกแดงประวัติพระพุทธเจ้านะาก่อนที่จะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าอนะไรประวัติความเป็นมา,ามีหกแดงก็จะเออยอย่างก็จะเอื่อวนะพระเจ้าสิบซากก่อนที่พิ่นจะเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะพิ่นก็จะเกิดก่อนนานสิบซากประมาณนะถ้าว่ามาผมคิดแต่ ก็เพิ่อขออภัยนะจะเป็นหุแนตนต่างๆอยู่ทน,นี้อันนี้เป็นสั้นสีนะยังมีขึ้นไปอีกมามัน,นีีเฮาเว้าเ,เสียงจะสะท้อนนะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปอีกสั้นสีเราขึ้นไปสั้นที่ห้า สันทิหาอันนี้คือส้นสูงสุดของทาเทานี่นะบ่เห็น สันทีหาก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวประด,ดินจะกลับลงไปละกคนตอนนี้ปราด,ดินก็กลับลงมาจากพระธาตุโคงเนะ พระธาตุแห่งนี้จะมีสิว่าพระาธาตุโคงอยู่ที่หลวงขบางแข่งหลวงขบางแห่งนี้ก็งามเนาะด้านในนก็สามารถขึ้นไปฮอดเป็นสั้นที่ห้าเพื่นนะขึ้นไปนะแต่ว่าขึ้นไปเทิงแล้วบรสามารถที่จะเบิง่งวิวได้ก็ขึ้นไปกราบพระแล้วก็ไปเบิ่งนหุบแต้มต่างๆที่อยู่ด้านเทิงได้เนาะก็สวยงามเลยผู้ใดมาหลวงขาบางก็อย่าลืมมาแวะมากราบไหว้สักลาบุชาพระาธาตุมาเที่ยวชมวัดแห่งนี้ได้เนาะทุกคนเป็นวัดที่กว้างใหญ่เลยแล้วก็ เป็นวัดที่มีต้นไม้หลายมีพระาธาตุสวยงามนะก็สำหรับวิดีโอนี้ปรปรบดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิงก็ไว้ไปพบกันวิดีโอต่อๆไปนะสำหรับวิดีโอนี้ปรปรบดินลาไว้แต่เพียงเท่านี้สบายดี